เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม ETK นะครับผมในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกเลยว่า แนะนำให้กดมานะครับใครที่รอการ rerun ของตัวละครตัวนี้นะครับนั่นก็คือไคเดฮาระ Kazuha นั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้เก่งยังไง ผมถึงเชียร์ให้กดนะครับทุก ไอ ดี ไปดูกันครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก็ตัวของ Kazuha นะครับผมขอเรียกเขาว่า Kazuha แล้วกันนะครับ Kazuha เนี่ยเป็นตัวละครดาบธาตุลมนะครับเป็นตัว ห้า ดาวเนาะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่เติบโตแปลกกว่าเพื่อนนะครับเป็นตัว ห้า ดาวที่เติบโตค่อนข้างแปลกนะครับเพราะว่าเวลาเราเลื่อนขั้นของตัวละคร Kazuha นะครับเราจะได้เป็นค่าความชำนาญธาตุนะอ่ะตัวละครทั่วไปปกติเนี่ยจะได้อัตราคริไม่กับความแรงคริแต่อันนี้เนี่ยจะได้เป็นชำนาญธาตุนะครับแล้วชำนาญธาตุกับตัว Kazuha มัน ใช้ร่วมกันได้ดีมากๆนะครับผมโอเค status ของ Kazuha เนี่ยก็เราจะเน้นที่ชำนาญธาตุนะครับ ทำเท่าไหร่ก็ได้เนาะแล้วแต่ถ้าที่ท่านผู้ชมพอใจนะผมผมเนี่ยประมาณเนี้ยผมพอใจแล้วนะครับแล้วก็ ส่วนสำคัญเนี่ยอัตราคีความแรงคีเนี่ยเราเราเราข้ามไปเลยนะครับถ้าไม่ได้เล่นเป็น ดี พี เอส นะครับแนะนำให้ข้ามแต่ถ้าคุณเล่นเป็น ดี พี เอส ปนนะครับเป็นสายผสม เป็นสายชำนาญธาตุด้วย แล้วก็เป็นสาย ดี พี เอส ด้วยก็ทำอัตราคีความแรงคีนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เล่นสายนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องสนนะครับอัตราคีความแรงคีเนาะอย่างผมเนี่ยผมไม่สนเลยนะครับมีชำนาญธาตุของผมอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบแปด นะครับแล้วก็สิ่งที่จะให้เน้นจริงๆ คือฟื้นฟูพลังงานนะครับ ฟื้นฟูพลังงานของ Kazuha เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยมันเล่นพอสำหรับตี้ที่ผมเล่นนะ ผมไม่รู้ว่าตี้อื่นเป็นยังไงแต่ตี้ที่ผมเล่นเนี่ยมันพอนะครับ เพราะว่าผมใช้เบนเน็ตฟาโวนะครับแล้วก็มีสิงฉิวมีเสียงหลิง นะครับมันเพียงพอนะครับต่อการปั่นพลังงานช่วย Kazuha นะครับผมประมาณนี้เนาะต่อไปครับก็มาดูกันที่อาวุธของ Kazuha นะครับก็ Kazuha เป็นหนึ่งตัวละครเนาะที่ใช้ของสายฟรีแล้วเก่งมากๆเลย มันเก่งมากๆเลยครับใช้อาวุธสายฟรี ดาบที่ดีที่สุดนะครับในสายฟรีเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Iron Sting จริงๆนะครับสายฟรีไม่ฟรีเนี่ยคุณเล่นก็เล่น Iron Sting อยู่ดีนะครับถ้าคุณไม่มี Freedom Sworn นะครับแต่ถ้าใครที่เล่นเป็น ดี พี เอส ใส่ดาบอะไรก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าแนะนำนะเล่นเป็น Support เนี่ยผมแนะนำเล่นเป็น Iron Sting นะครับดาบ craft สี่ดาวนะครับหรือ ถ้าคุณมีดาบ Freedom Sworn นะครับของ Kazuha ที่เป็น ห้า ดาวก็เอามาเล่นคู่กันได้นะครับผมประมาณนี้เนาะ ต่อไปครับ Artifact ก็มีแค่เซตเดียวนะที่ผมแนะนำคือเซตสี่ลมนะครับสี่ลมเนี่ยเป็นเซตที่ผมแนะนำที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าเล่น Kazuha เป็น ดี พี เอส ก็จะเป็น สอง ลม สอง Gladiator นะครับแต่ผมแนะนำนะสี่ลมครับต่อให้ถ้าถ้าคุณสามารถเล่นเป็น ดี พี เอส แล้วใส่สี่ลมได้เนี่ยจะดีมากๆนะครับแต่ว่า ผมไม่ว่านะใครจะใส่ สอง ลม สอง กลาก็ได้นะครับเน้นเอา damage ไปเลยแต่ในส่วนตัวผมนะผมมองว่าเซตสี่ลมเนี่ยมันบวก damage ได้เยอะนะครับทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ย damage เพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับผมแล้วผมมองว่ามันดีนะครับผมก็เลยใส่เป็นสี่ลมอย่างนี้นะครับผมก็แนะนำนะว่าให้ใส่เป็นสี่ลมนะครับส่วน artifact ก็แล้วแต่คนใส่นะครับจะใส่เป็น ช่องนี้เนี่ยมันแล้วแต่นะครับใส่เป็น Attack เป็นฟื้นฟู หรือว่าเป็นชำนาญธาตุแต่ถ้าแนะนำเอาเล่นง่ายๆเล่นฟื้นฟูนะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะส่วนช่องนี้ก็แล้วแต่นะครับเป็นโบลมหรือชำนาญธาตุก็ได้นะครับสองอย่างช่องสุดท้ายเนี่ยเป็นชำนาญธาตุอัตราคริความแรงคริเลือกเอาได้เลยนะครับผม ต่อไปครับเรามาดูกันที่พรสวรรค์ของตัว Kazuha กันบ้างนะครับก็พรสวรรค์ของตัว Kazuha เนี่ยผมค่อนข้างพูดได้เต็มปากเต็มคำนะว่าอัพทุกอย่างครับ Kazuha มันใช้ทุกอย่างเลยเพราะ damage ของตัว Kazuha มันมาจากทุก skill เลยครับ แต่ถามว่า แนะนำอัพอะไรก่อนนะครับแนะนำอัพ skill ธาตุก่อนนะครับชิฮายาบุรุนะครับแนะนำอันนี้ก่อนเนาะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Kazuha Slash นะครับแล้วค่อยเป็นการิว Blade Work นะครับไปทีละอันนะครับผมแต่แนะนำนะอัพทุกอันนะครับเพราะว่า damage เนี่ยได้จากทุกส่วนจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะครับในการโจมตีปกติของ Kazuha เนี่ยเป็นการโจมตีปกติ ห้าฮิตนะครับเป็นการโจมตีปกติที่ค่อนข้างเท่นะห้าฮิตนะครับโดยฮิตสุดท้ายเนี่ยจะฟันถึงสาม สามทีเลยนะเป็นสามฮิตนะครับผมการชาร์จโจมตีจะเป็นการตวัดดาบไปด้านหน้านะครับสร้างความเสียหายสองฮิตเนาะอ่ะประมาณนั้นนะครับซึ่งการชาร์จโจมตีใช้พลังงานกายถึง ยี่สิบ หน่วยนะครับก็ไม่ได้เยอะมากนะสำหรับตัวดาบนะครับผม แล้วก็นะครับในการโจมตีปกติเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือนี่ตรงนี้นะครับเห็นไหมการพุ่งโจมตีลงจากอากาศนะครับมิดาเระรันซันเนี่ยคืออะไรนะครับมิดาเระรันซันคือหลังจากที่เรากด skill ธาตุครับการโจมตีพุ่งลงจากอากาศจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบพิเศษครับก็คือเป็นการโจมตีที่พอฟันลงมาเนี่ยจะเป็นธาตุลมและจะสามารถรวบมอนเข้ามาได้นะครับอ่าเห็นไหมจะเป็นธาตุลมและมันจะรวบมอนหรือสิ่งของต่างๆซึ่งสามารถรวบแบบว่าของที่ drop จาก monster ได้ด้วยนะอันนี้ดีมากๆนะอันนี้ผมโคตรชอบเลยนะครับผม ต่อไปครับก็มาดูกันที่ skill ธาตุนะครับจุดเด่นของ Kazuha เลยนะครับ skill นี้ก็คือจะเป็นการสร้างความเสียหายธาตุลมนะครับพอกดเนี่ยตัว Kazuha จะกระโดดขึ้นไปนะครับสามารถกดได้สองแบบคือการกดธรรมดาและกดค้างนะครับมันต่างกันยังไงกดธรรมดากดค้างต่างกันตรงที่ว่าความกว้างของการดูดและความสูงของการกระโดดนะครับผมและ cooldown ที่ต่างกันนะครับในการกดทั่วไป cooldown หกวินะครับแต่ถ้ากดค้าง cooldown เก้าวินะครับเพิ่มมาอีกสามวิเนาะก็เอาไปฝึกใช้กันนะครับว่าในบางช่วงเนี่ยเราก็ใช้เป็นรวบธรรมดาในบางช่วงก็รวบแบบเอ่อค้างก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนมากผมจะรวบค้างนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเอ่อ damage มันแรงกว่าอ่ะประมาณนี้นะครับก็ให้เข้าใจ skill ธาตุไว้คร่าวๆแล้วกันเนาะว่าหลังจากกดเนี่ยคุณจะมี passive ไอ้มิดาเระรันซันเนี่ยสิบวินะครับก็จริงๆเนี่ยถามว่าเวลาขึ้นไปแล้วก็ทุ่มลงมาเลยมันก็ไม่ต้องไปอะไรมันมากหรอกครับคือปกติเราขึ้นปุ๊บเราก็ลงเลยเนาะเพราะว่าเราจะได้รวบบอลได้นะครับประมาณนี้เนาะ ต่อไปครับ skill ultimate ของ Kazuha นะครับ ultimate ของ Kazuha เนี่ยจะเป็น skill ที่จะเป็นการตวัดดาบออกไปนะครับในการตวัดดาบครั้งแรกเนี่ยจะมี damage นะครับที่เลเวลแปดเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีความเสียหาย dot นะครับเป็นความเสียหายต่อเนื่องเป็นธาตุลมและเป็นความเสียหายผสมนะครับที่ Kazuha จะทำการรวมธาตุกับธาตุที่อยู่ใกล้ตัวนะครับได้แก่ธาตุน้ำธาตุไฟน้ำแข็งและก็ไฟฟ้านะครับซึ่งผมพูดเลยนะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าการเรียงลำดับธาตุของตัว Kazuha เนี่ยมันเรียงยังไงแต่เวลาเล่นส่วนใหญ่เนี่ยมันจะดูดธาตุไฟไปผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันจะดูดธาตุไฟนะครับ ถ้าที่ผมเล่นนะ น้ำแข็งจะมาสุดท้ายเป็นไฟน้ำไฟฟ้าน้ำแข็ง แต่ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเจอแบบผมหรือเปล่านะครับผมจะเจอประมาณนี้นะครับระยะเวลาต่อเนื่องของ dot เนี่ยจะอยู่ แปด วินะครับ cooldown สิบห้านะครับพลังงานธาตุหกสิบเนาะก็เป็น ulti ที่วนได้ค่อนข้างไวนะ ไม่ได้ว่าช้าขนาดนั้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะ ต่อไปครับพรสวรรค์ของ Kazuha นะครับพรสวรรค์ของ Kazuha คือเมื่อเราใช้ skill ชิฮายาบุรุนะครับหรือว่า skill ธาตุเนี่ยผสมเข้ากับธาตุน้ำธาตุไฟน้ำแข็งและก็ไฟฟ้านะครับผมจะทำให้การโจมตีพุ่งลงจากอากาศครับที่เป็นการโจมตีแบบมิดาเละลันซันตรงนั้นเนี่ยจะมีธาตุรวมไปกับ Kazuha ด้วยอ่ะสมมติผมกด skill ปกติโดยไม่มีธาตุอื่นมาผสม ผมก็จะตีเป็นแค่ธาตุลม แต่ถ้าผมมี passive นี้นะครับแล้วผมกด skill ปึ้งขึ้นไปนะครับรอบๆตัวเนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับมันจะมีวงรอบๆตัวเนาะถ้าวงนั้นเนี่ยเป็นสีแดงโอเค เวลาทุ่มตีจะมี damage ไฟแถมมา ถ้าวงนั้นเป็นสีม่วงโอเค เวลาทุ่มตีเนี่ยจะมี damage ไฟฟ้าแถมมา อันนี้ก็ให้จำไว้ง่ายๆนะครับก็คือจะมี damage เสริมที่เป็น damage ธาตุนั้นๆนะครับแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับธาตุนั้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย อันนี้ดีโคตรๆเลยนะครับเป็น damage เสริมให้กับตัวของ Kazuha เองนะครับ ต่อไปครับพรสวรรค์ตัวต่อไปพรสวรรค์เทพเลยนะครับอันนี้เป็นพรสวรรค์ที่เทพมากๆนะครับผมเมื่อ Kazuha กระจายธาตุนะครับจะนำความชำนาญธาตุของ Kazuha นะครับผมไปบวกโบนัสความเสียหายธาตุที่ Kazuha กระจาย ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา แปด วิ ซึ่งโบนัสธาตุที่ต่างกันเนี่ยจะเกิดขึ้นพร้อมกันได้ อ่ามันเจ๋งมากเพราะว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับตีง่ายนะผมจะตีง่ายให้นะครับคือคุณมีชำนาญธาตุหนึ่งร้อยคุณได้ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีชำนาญธาตุอยู่ที่นะครับผมสี่ร้อยนะครับคุณก็จะได้ไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งมันเยอะนะลองคิดสภาพนะครับคุณเล่น ชำนาญธาตุล้วนนะครับทำแบบว่าชำนาญธาตุสักพันหนึ่งอะโหมัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเยอะมากๆนะครับและมันยังกระจายหลายธาตุพร้อมกันได้ด้วยไงผมชอบตรงนี้นะครับมันกระจายหลายธาตุพร้อมกันได้นี่แหละ
雨が水面を打つ音は魚を驚かしてしまう。そ隙を見せるのはほんの一瞬だ。痛いから我慢しろよ。
ต่อไปครับพรสวรรค์สุดท้ายนะก็คือลดอัตราการเสียพลังงานกายจากการวิ่งนะครับอันนี้ดีนะมันได้ใช้ตลอดอยู่แล้วนะครับ passive นี้นะดีมากๆนะครับแล้ว Kazuha เป็นธาตุลมด้วยไงมันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับผมโอเคครับต่อไปเรามาต่อกันที่กลุ่มดาวของ Kazuha นะครับในกลุ่มดาวที่หนึ่งเนี่ยก็คือลดเวลา cooldown skill ของชิฮายาบุรุลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเมื่อใช้ skill ไม้ตายนะครับจะทำการ reset เวลา cooldown ของชิฮายาบุรุไปเลยอันนี้ดีโคตรๆนะครับใครที่มีงบเปิดถึง ซี หนึ่ง ได้จะดีเพราะว่าทำให้ Kazuha ปั่นพลังงานได้เก่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ Kazuha เองเนี่ยเอ่อเขาบอกว่าเป็นไงล่ะสามารถ เติม damage นะครับแล้วก็รวบมอนได้ดีกว่าเดิมประมาณนั้นนะครับ กลุ่มดาวที่สองครับ อันนี้คือกลุ่มดาวที่เทพที่สุดนะครับ ใครที่อยากจะเปิด Kazuha ให้เป็นแบบ support ระดับ top หรือแบบว่าอยากจะแบบว่าครบจริงๆ กลุ่มดาวที่สองครับคือตัวเลือกเลยเพราะมันเทพมากครับ กลุ่มดาวที่สองของ Kazuha นะก็คือ ultimate ของ Kazuha เนี่ยจะมีผลดังนี้นะครับก็คือเพิ่มความชำนาญธาตุของตัวละคร Kazuha นะครับสองร้อย และเพิ่มความชำนาญธาตุของตัวละครที่อยู่ใกล้เคียงอีกสองร้อยนะครับ คือเมื่อกดแค่กด ulti แล้ว ulti มันกระจายธาตุนะครับ มันก็เพิ่มชำนาญธาตุไปสองร้อยแล้วอ่ะ มันดีมากๆนะอ่ะมันดีมากๆนะครับ เพราะว่าฉะนั้นเนี่ย ใครนะครับที่จะกด Kazuha แล้วอยากให้เป็น full support ผมมองว่ากลุ่มดาวสองเทพจริงครับผม กลุ่มดาวที่สามก็เพิ่มเลเวลของ skill ชิฮายาบุรุขึ้นอีกสามเลเวลเนาะ กลุ่มดาวที่สี่นะครับก็คือเมื่อพลังงานธาตุของ Kazuha เนี่ยต่ำกว่า สี่สิบห้า หน่วยนะครับผม จะมีเอฟเฟกต์ดังนี้นะครับ เมื่อเราใช้ skill ชิฮายาบุรุกดค้างหรือกดธรรมดาเนี่ย จะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับ Kazuha สามถึงสี่ หน่วยนะครับ อ่ะ และเมื่อ Kazuha อยู่ในสภาวะการล่อนบินอยู่บนอากาศนะครับ Kazuha จะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับตัวเองเนี่ยสองหน่วยต่อหนึ่งวิ อันเนี้ยผมมองว่าบางคนอาจจะมองไม่จำเป็น หรือบางคนอาจจะมองว่าจำเป็น อันเนี้ยผมมองว่ามันเป็น อ่าเรื่องของแต่ละคนเนาะเป็นมุมมองของแต่ละคนนะครับ ก็ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณมีงบเปิดถึงเนี่ยก็ลองนั่งคิดดูนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่า กลุ่มดาวที่ห้านะครับก็คือกลุ่มดาวจะเพิ่มเลเวล ulti ของ Kazuha สามเลเวลเนาะ กลุ่มดาวที่หกนะครับคือภายใน ห้า วินาทีหลังจากที่ Kazuha ใช้ skill ชิฮายาบุรุหรือ Kazuha Slash นะครับ จะได้รับพลังธาตุลมนะครับพลังธาตุลมเนี่ยจะมาทำการเคลือบดาบของ Kazuha ให้ตีเป็นธาตุลมตลอดนะครับ โดยจะคิด damage เพิ่มเติมจากความชำนาญธาตุแต่ละหน่วยของ Kazuha นะครับอ่ะเอามาเพิ่มในการโจมตีปกติชาร์จโจมตีพุ่งโจมตีลงจากอากาศอีก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่คิดตามชำนาญธาตุของเขาเองนะครับผม ก็ฟังตรงนี้เนาะผมก็แนะนำเนาะกลุ่มดาวสองพอนะครับ แต่ถ้าใครอวยคุณจะปลดไปถึงดาวสี่ก็ได้ แต่ผมมองว่ามันแค่ดาวสองเนี่ยมันพอแล้วนะครับ มันกลุ่มดาวหลังๆ มันไม่ได้ดูเด่นเท่ากับกลุ่มดาวหนึ่งหรือสองอะครับ ถ้ามีถ้านะแนะนำได้ก็แค่สองพอนะครับ แล้วไปกดอย่างอื่นดีกว่านะครับผม โอเคต่อไปครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทีมของ Kazuha นะครับ Kazuha ครับอยู่ได้ทุกทีมที่เป็นทีมธาตุนะครับ ทีมไหนเน้นผสมธาตุหรือทีมไหนที่อยากได้ตัวลดต้านธาตุไปได้หมดครับ คุณจะเล่นไฟล้วน คุณจะเล่นน้ำแข็งล้วน เล่นน้ำล้วน เล่น melt เล่น Vaporize Kazuha ไปได้หมดนะครับ ผมพูดไว้แค่นี้เลยนะครับ และตี้ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คือตี้มหาเทพครับสี่ตัวละครที่คุณเห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้นะครับ คือตัวละครที่เทพมากๆนะครับ รับประกันจากหลายสถานที่เลยนะครับ เบนเนก Kazuha ชิงชิว แล้วก็เซียงหลิงนะครับสี่ตัวนี้เทพจริงครับ ผ่าน Abyss ง่ายมากนะครับสำหรับสี่ตัวนี้นะครับผมใครที่กำลังมองหาทีมเนาะสี่ตัวนี้บอกเลยว่าจับมารวมกันโหดจริงนะครับโหดมากๆเนาะแล้วก็อย่างที่ผมบอกเนาะ support ที่ดีไม่ควรเลือกทีมเยอะนะครับ Kazuha เป็นอีกหนึ่งในตัวละครนั้นนะครับเพราะว่า Kazuha เล่นไม่ได้กับแค่ทีมกายภาพ นะครับ นอกนั้นเนี่ยเขาเล่นได้หมดเลยนะครับ ทีมไฟฟ้าล้วนทีม ทีมธาตุล้วนนะครับ หรือว่าจะเป็นอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือทีมหินเขาเล่นไม่ได้นะครับ ทีมหินหรือทีมลมเขาไปด้วยไม่ได้นะครับเขาไปได้กับพวกทีมธาตุอื่นนะเนาะอ่าทีมผสมธาตุอะไรประมาณนั้นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการจัดทีมของ Kazuha ก็อยากจะบอกให้รู้เนาะว่า Kazuha เป็นตัวละครที่ไม่เลือกทีม จับใส่ไปกับใครก็เก่งนะครับ ขอแค่ตัวละครนั้นเนี่ยเน้น damage ธาตุที่ไม่ใช่หินกับลมแล้วก็กายภาพอะครับ เก่งหมดเนาะ
Yeah, we coming for you. Everybody don't stop. That's right. We gon' get 'em. Get down in the place to be. Forget your cares at the door. Definitely. Get down in the place to be. Forget your cares at the door. Most definitely.
ก็นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอตัวนี้เนาะก็ต้องพูดก่อนว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับหรือว่าผมเนี่ยถ้าช่วงไหนผมหายไปนานๆนะครับก็ช่วงนั้นเนี่ยผมติดธุระอยู่เนาะช่วงนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมกำลังจะสอบเนาะผมเรียนนะครับแล้วก็กำลังจะสอบเนาะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับคลิป Kazuha ที่ผมทำออกมาเพราะว่าผมเนี่ย เอ่ออยากทำคลิปตัวนี้มานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำสักทีนะครับแล้วก็ได้โอกาสก็เลยทำให้นะครับตอนนี้ผมว่างเนาะโอเคนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปตัวนี้กันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับไปครับ